อ่าคุณหมอคะ
ไปเอาออกก่อน
ผมมาจะมาหาหมอปวดหัวทำยังไงดีครับ ปวดหัวกับปวดท้องจะทำไงดีครับคุณหมอ
เว้ย
ฮะ
เงินเรากูเว้ยอ่ะ
ฉีดยาหน่อยได้ไหมคุณหมอ อ้าวตรวจไข้หน่อยดิตรวจไข้หน่อย มีไข้ไหมดูดิ เป็นไงหัวใจเต้นเท่าไหร่
หัวใจมี
หัวใจมีเออแล้วเต้นเท่าไหร่ อืมป่วยไหมไม่สบายหรือเปล่า
สบายดี
เอาฉีดยาหน่อยดิ
อ่ะ
ฉีดยาหน่อยดิ อ่าหมอฉีดยาหน่อยโอ้ยเจ็บไหมนับสิบดินับสิบนับสิบก่อน ต้องสิบก่อนนับสิบก่อน เอาฉีดยาก่อนนับสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเสร็จแล้วหมอ โอ้โหหมอชื่อหมออะไรคะ หมอเพลงเหรอคะโอ้โหอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรคะ บางปะกอกเก้าเปล่าครับ
ใช่ค่ะไม่สบาย
โอเคโอเค bye bye ครับ bye bye โอเค